สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการ Healthy Homemade นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาฝึกโยคะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อและฝึกบุคลิกภาพให้ดีขึ้นด้วยค่ะ สำหรับโยคะของเราวันนี้ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที จะมีท่าไหนกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นให้เรานั่งลงมาในท่าขัดสมาธิก่อนนะคะ เท้าไหนอยู่ด้านในก็ได้นะ ส้นเท้าถ้าทำได้นะคะ เป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน ยืดหลังตรงขึ้นมา หมุนหัวไหล่เปิดคลายไปด้านหลัง หงายหรือคว่ำมือนะคะ แล้วหลับตาลงมา ปรับสมาธิกันก่อนนิดนึงนะคะ ปรับลมหายใจ เข้าลึกออกยาว เราอาจจะลองหายใจเข้าจมูกออกปากเป่า ครั้งสองครั้ง ค่อยๆคคลาย กล้ามเนื้อใบหน้านะคะ คลายทุกส่วนที่เกร็งตึง แล้วก็กลับมาเข้า อ่ะ กลับมาหายใจเข้าออกทางจมูก รับรู้ถึงลมหายใจของเรา หายใจเข้า ออกปากเป่า เราจะฝึกไปพร้อมกับลมหายใจตลอดนะคะ ลืมตาขึ้นมานะ กางนิ้วมือทั้งสิบกว้างๆ กางแขน สี่สิบห้า องศาข้างลำตัวนะคะ หายใจเข้ายกหัวไหล่ขึ้นมาสูงๆ เหมือนจะให้ชิดใบหูเลย กลั้นลมหายใจเอาไว้แล้วกดคางชิดอก ค้างไว้ตรงนี้นะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ออกปากเป่าค่อยๆลดหัวไหล่ลง ครั้งที่สอง ไปทั้งหมดสามครั้งนะ ชูนิ้วโป้งหายใจเข้ายกหัวไหล่ขึ้น กลั้นแล้วกดคางชิดอกไม่นับแล้วนะคะ ค้างไว้ ออกปากเป่า ลดหัวไหล่ลง ครั้งสุดท้าย กำนิ้วโป้งเอาไว้ด้านใน หายใจเข้า ยกหัวไหล่ขึ้น กลั้นแล้วกดคาง ออกปากเป่า ลดหัวไหล่ลงมานะคะ นั่งขัดสมาธิอยู่ที่เดิมนะ หายใจเข้ากางแขน ออกนะคะ เอียงไปทางด้านซ้ายกว้างเป็นกระจกให้นะคะ ค่อยๆ ถ้าใครไหววางข้อศอกลง ถ้าไม่ถึงชันแขนยกเอาไว้ก่อนนะคะ เหวี่ยงแขนข้างขวา พยายามไม่คว่ำตัวไปด้านหน้านะ อันนี้คือการคว่ำตัวนะคะ เราพยายามเปิดหน้าอกขึ้นมา ให้แขนอยู่ข้างใบหูนะคะ เหยียดศอกให้ตึง ผ่อนคลายร่างกาย หายใจเข้าออกให้เป็นปกตินะคะ ตลอดการฝึกของเราเนาะ เปลี่ยนนะคะ หายใจเข้ากางแขนยกลำตัวกลับขึ้นมา ออกนะ บิดไปทางด้านซ้ายนะคะ มือซ้ายวางที่พื้นด้านหลัง มือขวาหงายฝ่ามือขัดที่เข่า หายใจเข้ายืดลำตัวให้ตรง ออกขแมวท้องบิดจากช่วงเอว อก ไหลตามองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้ากลับมาด้านหน้านะคะ หมุนนะคะ เปลี่ยนข้างนะ หายใจเข้ากางแขน ออกเอียงไปอีกด้านหนึ่งนะคะ จะวางศอกหรือไม่วางก็ได้นะ เหยียดแขนอีกข้างข้ามหัวไหล่ไปนะคะ แขนอยู่ข้างใบหู ตัวไม่คว่ำไปด้านหน้า อย่าลืมเปิดหน้าอกขึ้นมา บางคนก็จะรู้สึกสบายตัวมากขึ้นแล้วเนาะ แค่แบบได้พับได้แบบยืดขานิดหนึ่งเนาะ ทีนี้เราจะไปต่อกันนะคะ นั่งที่ท้ายเสื่อ นั่งลงมาที่ท้ายเสื่อเลย เดี๋ยวเราจะไปสามรอบแบบนี้นะคะ ลองทำไปด้วยกันช้าๆ นั่งทับท้ายเสื่อพนมมือขึ้นมา ยืดหลังตรง ให้เหลือพื้นที่ด้านหน้านะ หายใจเข้ายกสองแขน ส่งความรู้สึกเหมือนเราเปิดหน้าอกยืดขึ้นมา ออกนะคะ มาอยู่ในท่าคลาน กางนิ้วมือทั้งสิบกว้างๆ ข้อมือกับหัวไหล่เป็นแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะ ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ หัวเข่าอยู่ใต้สะโพก จะเข่าชิดกันหรือเข่าแยกกันก็ได้นะคะ ไม่ ไม่ได้มีความต่างเนาะ เอาตามความถนัดของกวางจะแยกนิดหนึ่งนะคะ จะแยกนิดหนึ่งด้วยความเคยชิน หายใจเข้าจิกเท้าสองข้าง วางที่พื้นด้านหลัง ออกแล้วยกสะโพกนะคะ กดส้นเท้า ค้างอยู่ตรงนี้ก่อน กดปลายนิ้วมือทั้งสิบของเราลงไปหาพื้นนะคะ กางนิ้วมือกว้างๆเนาะ เวลาที่เรากดออกแรงกดที่ปลายนิ้วมือเนี่ย เราจะมีแรงในการยืดลำตัวขึ้นมา แขม่วท้องนะคะ ดันสะโพกขึ้นไปสูงๆ ขาตรงเข่าตึง ส้นเท้าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรใครถึงได้กดลงไปเลยนะคะ พร้อมแล้วหายใจเข้า แอ่นมาทางด้านหน้า เข่าลอย ขมวท้อง เปิดอกใครไม่ไหววางเข่าลงที่พื้นนะ ใครไหวเข่าลอย ขมวท้องเปิดอกไว้ ออกแล้วเกร็งท้องนะ ยกสะโพก กดส้นเท้ากลับมาที่เดิมดีมาก หายใจเข้า วางเข่าลงอยู่ในท่าคลานเหมือนเดิม ออกนะคะ นั่งทับส้นเท้าลากมือกลับมาที่ด้านหลัง โอ้หายใจเข้ายกสองแขนขึ้น ออกพนมมือที่กลางหน้าอก อันนี้คือจบหนึ่งครั้งไม่ยากเนาะ เดี๋ยวเราจะไปอีกสองรอบนะคะ ไปหายใจเข้า ยกสองแขนขึ้น ออกมาอยู่ในท่าคลานนะคะ ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ จิกเท้าหายใจเข้า ตามองที่ด้านหน้านะ ด้านไปถึงพื้นด้านหน้านะคะ ออกแล้วยกสะโพก กดส้นเท้า ออกแรงดันลำตัวดันสะโพกสูงสูง ต่อเลยหายใจเข้าแอ่นไปทางด้านหน้า เข่าลอย ขมวท้อง บางคนอาจจะต้องขยับมือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนิดหนึ่งเนาะ ออกแล้วยกสะโพก กดส้นเท้า เข้า วางเข่าลงที่พื้น ออกนะคะ ลากมือกลับมาอยู่ในท่านั่งอีกครั้ง หายใจเข้าสองแขนขึ้น ออกพนมมือ ทีนี้ครั้งที่สาม หายใจเข้ายกแขนยืด ออกนะคะ อยู่ในท่าคลาน หายใจเข้าจิกเท้า ออกแล้วยกสะโพกกดส้นเท้านะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมพอดี จังหวะหายใจเข้าแอ่น ข้อมือเนี่ยยังคงอยู่ใต้หัวไหล่ สังเกตตัวเองนะ มันจะลงมาตรงเป๊ะเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ตัวตึงเนี่ย เราจะต้องขยับมือขึ้นลงนะ ออกยกสะโพก กดส้นเท้า หายใจเข้า วางเข่าลงที่พื้นนะคะ ต่อนะ ลากมือกลับมา โอเค หายใจเข้า ยกสองแขนขึ้น ออกพนมมือ ทีนี้ ยืนขึ้นมานะคะ ที่ด้านท้ายเสื่อ เราจะไปอีกสามรอบนะคะ แบบนี้ไปด้วยกันนะรอบเท้าชิดติดกัน พนมมือที่กลางหน้าอกยืดหลังตรง หายใจเข้า ยกสองแขน เปิดหน้าอกขึ้นมา ออกนะคะ พับตัว ก้มลงไปจับข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้นะ ทีนี้กลั้นหายใจนะคะ กลั้นหายใจแล้วเดินมือไปทางด้านหน้า สามจังหวะ เริ่มจากมือซ้ายก่อน ซ้ายไปอยู่ที่กลางเสื่อของเรา กลั้นหายใจไว้ ขวาเข้าแล้วแอ่นลงมา เข่าลอย เปิดอกเขมวท้องมันจะพอดีเลย ออกแล้ว ยกสะโพก กดส้นเท้า ทีนี้กลั้นหายใจอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดินมือกลับซ้ายก่อนที่กลางเสื่อ ขวาเดินกลับมาแล้วก็ซ้ายนะคะ มือจับข้อเท้าพับตัวก้มไว้ พร้อมแล้วหายใจเข้าขึ้นช้าๆระวังหน้ามืดนะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้น ออกพนมมือ อีกสองรอบนะคะ ไปด้วยกัน หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น ออกพับตัวก้มจับข้อเท้าหรือหน้าแข้ง กลั้นหายใจเดินมือ ซ้าย ขวา ซ้ายนี่คือฝึกกำลังบ่าไหล่ได้ดีมาก หายใจเข้า แอนเข่าลอย เปิดออกแล้วยกสะโพกกดส้นเท้า จะรู้สึกยืดด้านหลังลำตัวด้านหลังขาเราทั้งหมดเนาะ กลั้นหายใจ เดินมือกลับ ซ้ายไป ขวา ซ้ายจับหน้าแข้งหรือข้อเท้านะคะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้น ออกพนมมือ ครั้งสุดท้ายแล้ว หายใจเข้ายกแขนสองข้างเปิดท้อง เปิดหน้าอกด้านหน้า ออกซ้าย ขวา ซ้าย เดี๋ยวเราจะมีต่อท่านิดนึงด้วยนะรอบ ประกบเท้าเข้าหากัน ดึงเข้าหากึ่งกลางลำตัวมากๆ แล้วขยับนิดนึง ขยับเข่าสบายๆ เท่าที่ได้พอนะ หายใจเข้ายืดหลังตรงเชิดอกเปิด ออกนะคะ ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้า พับตัวก้มลงมาเลย ได้แค่ไหนแค่นั้น ใครข้อศอกไม่ถึงพื้นวางบนต้นขานะคะ ใครลงได้วางที่พื้นเลย เข้าขึ้นดึงตัวกลับขึ้นมา ออกปากเป่า เหยียดขาซ้ายไปด้านหน้า เท้าขวาวางคล่อมลงมานะคะ ให้เท้าติดพื้นหรือว่าเท้าที่ได้นะ กระดกเท้าซ้าย แขนซ้ายกอดเข่าชิดหน้าอก ยืดหลังให้ตรง หายใจเข้าเหยียดขวา ยืดหลังตรงไว้ ออกวาดแขน มือวางด้านหลังนะคะ หายใจเข้ายืดเปิดอก ออกขมวท้องบิดเอว อก ไหล่ตามองข้ามไหล่ขวากระดกเท้าซ้าย เข้าวาดแขนขวากลับมาที่ด้านหน้า ออกแล้วพักเปลี่ยนข้างขวาเหยียด ซ้ายคล่อมลงมา แขนขวากอดเข่าชิดหน้าอก หายใจเข้า ออกวาดแขนซ้าย เปิดหน้าอกเปิดไหล่หายใจเข้ายืด ออกขมวท้องบิดเอว อกไหล่กอดกระชับขานะคะ เข้ามาหาหน้าอกมากๆเลย เข้าวัดซ้ายกลับ ออกพัก อ่ะโอเค ค่อยๆ เอนตัวลงมานะคะ ขออนุญาตเอาเครื่อง ปึ๊บ ออกมาก่อน เอนตัวลงมา นอนลงมาเลย กอดเข่าสองข้างเข้าหาลำตัว ยกซ้ายขวาเบาๆนะคะ วันนี้เราก็ได้ฝึกเนาะ ท่าที่ช่วยในการกระตุ้นนะคะ กระตุ้นบริเวณช่องท้อง กระตุ้นต่อมน้ำเหลือง กระตุ้นการสร้างภูมิต้านทาน จริงๆก็คือเป็นท่าที่ช่วยในเรื่องของเอ่อการปรับบุคลิกภาพด้วย แล้วก็สร้างความแข็งแรง เปิดยืดร่างกายหลายๆส่วนนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบหายใจ การทำงานของปอด ให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วย ทีนี้เราจะยกตัวนะคะ ขึ้นมานั่งยอง ขอห้าครั้งนะ พยายามให้สะโพกลอยจากพื้นนั่งยองขึ้นมาให้ได้นะคะ โยกแรงๆ ปึ๊บ หนึ่งนะคะ เหยียดขาข้ามศีรษะไปด้านบนเลย สอง พยายามนั่งยองให้ได้นะคะ สาม จะได้ฝึกความคล่องตัวของเรา สี่ ครั้งสุดท้าย ห้า โอเค แล้วค่อยๆ นอนพักลงมานะคะ เวลาที่ทุกคนรอคอยเนาะ <laughs> พักลงมาในท่าศพสนะ อึ๊บ เออ โอเค นอนลงมาแล้ว นอนแล้วนะคะ ยกหน้าอกขึ้นห่างจากพื้นเล็กน้อย ยก อึ๊บ แล้ววางลง ยกศีรษะขึ้นเล็กน้อย แล้ววางลงนะคะ จะได้คลายช่วงบนร่างกายของเรา แล้วค่อยๆ กางแขนออก สี่สิบห้า องศาข้างลำตัว สะบัดร่างกาย ผ่อนคลายทุกส่วนที่เกร็งตึง หายใจเข้าจมูก ออกปากเป่า เข้าจมูก ออกปากเป่า